ครับ ผมกำลังจะออกเดินทางวัน ลุงพนมพาเที่ยว ออกเดินทาง ไปไหว้หลวงปู่ศิลา ครับ เขาบอกว่าหลวงปู่ศิลาจะมา สีคิ้ววัดถ้ำเขาแก้วครับ
คำพาแก้
ถ้ำเขาแก้ว ก็เลยจีไปไกลๆ จะไปไหว้ ผมดูใน TikTok ครับ ผมเห็นเขาลงไว้ TikTok
ตอกติ๊กตอก
ก็เลย ว่าหลวงปู่จะมานี่ จะไปไหว้แกจะ ขอบุญบารมีจากหลวงปู่ ตอนนี้กำลังออกเดินทาง จากโคราชไปสีคิ้ว ไปแล้วครับ ก็ว่าจะไปขึ้นทางด่วน ขึ้นมอเตอร์เวย์ ไปลงสีคิ้วเลย แป๊บเดี๋ยวก็ถึงครับ วิ่งง่าย วิ่งข้างล่างรถมันติด รถมันเยอะ ตามมาครับตามมาไปเอาบุญด้วยกัน ตามมาเลยครับ ตอนนี้รถยูเทิร์นเบรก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  เบรก เบรก ครับ ทางมัน มีแต่หลุด เต็มเปี้ย วันนี้ขอให้ได้กราบหลวงปู่ เถิดครับ ที่ท่านจะมาไกลๆก็จะได้ไปกราบจะได้ไม่ต้องไปไกล แต่ไม่รู้ว่าที่จริงเขตแค่ไหนแต่ต้องลองไปดูครับเพราะว่าดูในโทรศัพท์ครับดูในโทรศัพท์ เพราะว่าเขาลงไว้ว่าหลวงปู่จะมาวัดถ้ำเขาแก้ว ที่สีคิ้ว วันนี้ วันที่30ครับ มิถุนา วันสิ้นเดือนด้วยวันนี้
เดินเป็นใจ
วันสิ้นเดือน เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์มาฝากเอาหวยมาฝากครับ คอยดู ว่าจิต เผื่อจะมีโชคมีลาภเผื่อหลวงปู่จะให้ครับ ตามมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเลี้ยวขึ้นมอเตอร์เวย์เลยนี่ใกล้จะถึงทางขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วครับ ใกล้จะถึงทางขึ้นมอเตอร์เวย์ กรุงเทพ สระบุรีกรุงเทพครับนี่มาเลยตอนนี้ตามมาตามมา ใครที่ไม่เคยเห็นมอเตอร์เวย์เส้น โคราชบางปะอินครับ ทางหลวง พิเศษครับ
แบบนี้ครับ
ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วขึ้นทางหลวงแล้ว ทางหลวงพิเศษแล้ว รางวนขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ ทางอย่างสวยครับทางขงดิกเลย นี่ ครับ ฝนตกแรงแถวนี้ ฝนตกไปวานนี่อย่างแรงครับโอ้ตกแรงสุดๆนะ ชาวบ้านได้ทำไรทำนากันเนาะ ครับ ทางอย่างสวยครับโอ้โหไฟ งามเลยครับ มาก็ วิ่งง่ายไม่ค่อยจะมีรถครับ วิ่งสบายสบายเลย เขาปล่อยให้วิ่งฟรีก่อนยังไม่เก็บค่าผ่านทางเพราะระยะทางมันยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวถ้าทางเสร็จแล้วก็จะต้องเสียตังค์ครับ ครับ ตามไปเรื่อยๆครับตามไปเรื่อยๆมาตามมาครับ วันนี้ยังไงก็ได้ไหว้หลวงปู่แหละ คิดว่าคนที่ต้องเยอะครับ เพราะว่าใครเขาก็รู้ ใครเขาจะต้องมาครับ นี่ครับ กำลังขึ้นสะพาน แถวนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ แม่น้ำเต็มเปี่ยเลยครับทางสองฝั่งทาง ที่มีไหลนาครับโอ้น้ำเต็มเปี่ยเลย ครับ วิ่งสบายครับทางมันกว้าง รถก็ มีห่างครับเพราะว่า เขาก็ไม่ค่อยจะขึ้นกัน ถ้าใครไป กรุงเทพเขาก็จะขึ้นเส้นนี้ครับมันจะไปลงปากช่องที่เดียวเลยครับ นี่ครับ จะทุนเวลาได้เยอะเลย ย่นระยะเวลาที่วิ่งครับง่าย วิ่งสะดวก นี่ครับ คอยดูที่ใช้เวลาวิ่งนานปานใดครับ จากนี่ไปถึงสีคิ้ว สองฝั่งทางมีแต่น้ำครับโอ้น้ำ เต็มเปี้ยเลยครับ ฝนมันตกแรง นี่ครับ ตอนนี้รถตามหลังผมเริ่มเยอะแล้วครับ นากลัวจะไปจุดมุ่งหมายเดียวกันหรือเปล่าเราก็แยกกันไปเลย นี่ครับรถตามหลังเต็มเปี้ยเลยนี่ ครับ ไปแล้วรถตู้ครับ แหมฝนตกแรงฝนตกแรงน้ำเต็มบิ่งนาเปี้ยเลยครับโอ้โห น้ำ เต็มไหนเต็มหนึ่งครับ สองฝั่งทาง ครับ ได้ไปมีแต่น้ำครับ
แม่นะ
ผมว่า รถคงจะเยอะแล้ววันนี้ดูท่าทางแล้ว โอ้น้ำเต็มเปี้ยเลย ฟังนี่ ไม่ได้ เอากล่องหินไปดูครับถ่ายให้ดูครับแม่น้ำท่วมนาเขาด้วย แม่น้ำท่วมนา เต็มเปี้ย ครับ ผ่านวงแหวน เขาเขียนบอกว่าด่านขุนทดสระบุรีวะ นี่ครับ ตอนนี้จะไปเจอทางที่เขากำลังทำเลยอ่ะตอนนี้ เบรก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 แหละ เขากำลังทำทางเลี่ยงครับ เลี่ยงเส้นทางดัน เส้นทางตรงครับเขากำลังทำออกทางคู่ขนาน เพราะว่า มันยังไม่เสร็จครับ ทางมันยังไม่เสร็จเขาก็กันทางเอาแท่นบาริเออร์ มากันไว้ก่อนนี่ครับ เป็นแท่นยางเนี่ยแท่นบาริเออร์แท่นยางมากัน ครับ ตรงนี้ดูเหมือนก็จะทำด่านเก็บตังค์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเขากำลังสร้างครับ พอเปิดใช้ชั่วคราวก่อนก็เขียนไว้ว่าเปิดใช้ชั่วคราวอะครับ ครับ ตามมาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ นี่ครับ เขาทางลัดเหมือนเดิมแล้วตอนนี้ ริมสองฝั่งเขาจะกันขลัวครับกันรั่วแบบเอาเหล็กตะแกรงกันไม่ให้ วัวควายเข้ามาได้ครับนี่ครับ
วัวควาย
วัวควาย นี่ครับ รับชมครับ ตามมาครับตามมาเรื่อยๆครับ จะถึงเส้นทางตัดผ่านขาม ทะเลสอครับนี่ครับ เขาทำสะพานนี่เส้นทางตัดผ่านนี่ครับ เส้นทางนี่คือเส้นที่ตัดผ่านนี่ไปขาม ทะเลสอครับ นี่ครับ นี่แหละตอนนี้ ใช้เวลา14 นาทีแล้วครับที่วิ่งมาถึงนี่ ครับ สองฝั่งทางชุ่มชื่นมีแต่ต้นไม้ต้นมันครับโอ้ ครับ งามๆทั้งนั้นเลยเพราะว่าฝนมันตกใส่ ว่าฝนมันตกใส่ลงมาเขาผมตายหมดแล้วครับ มันแรงอยู่นานครับมันแรงอยู่ประมาณ7 2 เดือนน่ะ แดดก็ร้อนไม่แห้ง นี่ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าทางจะโล่งๆครับ ทาง โล่งๆเราวิ่งง่ายด้วย คันนี้ดูเหมือนจะเสียแล้วครับจอดเปิดฝากระโปรง ยืนโทรศัพท์แล้ว ต้องขอความช่วยเหลือจาก หนทางแล้วครับ ด้านข้างนี่มีแต่ป่ามัน เต็มเปี้ยเลย ครับ โอ้อันนี้รถ นายอำเภอหรือรถใครก็ไม่รู้ครับติดป้ายกาดาวข้างหน้านี่อาจจะไปจุดเดียวกันกับผมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนี่ วิ่งอย่างเร็วเลยครับ คันนี้ทะเบียน101ได้ละ ตอนนี้อยู่ระหว่างไหนก็ยังไม่รู้เลยครับที่ถนนมันตัดผ่านมานี่ อยู่ระหว่างเกือบถึงสูงเนินแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ ครับ ถึงห้วยทรายครับบ้านห้วยทรายนี่ ห้วยทราย ทำไมเขาจะปั่นพระไว้ริมทางแล้วก็นี่ครับ อันนี้คือ พระ ยืน ปางประทานพรเนี่ย เขาปั่นไว้ริมถนนนี่ครับ ตามมาเรื่อยๆครับ ฟ้าเริ่มจะแจ่มใสครับนี่ครับก็มี เมฆหมอกเป็น กระละกระลายครับกระจัดกระจาย <laughs> ครับ ผมจะวิ่งไปเรื่อยๆครับวิ่งไปแบบ เรื่อยๆ ไม่รีบครับ อันนี้เป็นทางตัดผ่าน ครับ ห้วยดินดำแล้วครับ ตามมาครับตามมา ครับ เกือบถึงสีคิ้วแล้วครับ ถึงสะพานตัดผ่านที่ จะเป็นสูงเนินครับนี่ครับ ต้นไม้จะชุ่มชื้นไปหมดนะครับฝนมันตกแรงครับนี่หัวข้างทางนะครับ นี่ อีกหน่อยเดี๋ยวก็ถึงทางแยกลงครับ ครับ คลิปนี้จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเข้าไปดูในช่องลุงพนมพาเที่ยวนะครับผมสวัสดีครับ